Please enjoy the show.
Not yet.
Not yet. Not yet, not yet, not yet.
Oh, okay.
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 One, two, three. ยกมือสิบนิ้วไหวเดือเกษาหมู่เฮาจะมา เดินนายน้องปีได้มาแอววันนี้เฮาก็ดีใจหลาย ตึงบอกเสียดายอีนายนาคน้องเฮ้ย แม่เอ๋ยข้าใจเว้ยเว้ยถ้าใครบอกเคยมาแอว
แต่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 
เฮ้โน ซื่อโยบ่ได้คุยโวชอบกินมาโอเต็มแกง แม้จะอยู่เมืองนอกบ่เคยขี้วอกละกับเปิ้นสักเตืออ่านวันนี้ที่มาที่นี่ก็เพราะพี่อาสั่งมา เจ้านาอันที่เข้ามาก็เพราะพี่อาเปิ้นขอ มิสเตอร์ดาเดซาเบอร์ โอเค
ผมแต่เนียวบ่ได้ขี้เหนียวชอบกินแล้วเพียว
ผมอยู่ไม่ไกล
ๆพอจมเป็นเพียวอยู่ตัวคนเดียวก็ยังเป็นเพียวตัวเก่า นายเตอนายผู้เล่นกับปะดายฟังกับกัดกายแต่เตอร์ปัจจัยคนเงาปัจจัยคนเซอร์เอ็นดูกันเตอร์ปัจจัยคนเพ้ออย่างเขาปัจจัยคนที่เมาอย่างที่เขานั้นบอก นายแม่นายผู้เล่นกันปะดายฟังกันไม่แต่น้อง นี่ละน้องน้อง
เว้ยเว้ยเว้ยใจเว้ยเวียดนามมาสร้างวิมานสวรรค์มาสร้างวิมานสวรรค์อยู่ด้วยกันเวียดนามเวียดนามกันเวียดนาม โอเค Let's start the song.